สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านลุงพลป้าแตนนะคะ นี่ลุงพลป้าแตนกำลังจะไปไหนเนาะรถปิกอัพออกมาแล้วนะคะ กำลังทักทายอยู่นะคะ นี่ค่ะลุง ไปกับใครเนาะไปกับป้าแตนนะคะป้าแตนอยู่ด้านในนะคะ ป้าแตนอยู่ด้านในค่ะ
ครับ
โอเค กลับมาไม่ทันนะคะ แม่พ่อลุงไปไหนล่ะคะ
ไม่รู้แม่ก็วิ่งมา
เหรอ ทำจ่าเอ็มเนาะ
ตามใจเอง
ทำจ่า
ลืมมาให้ไทยบ้านนอกได้เนี่ย
สีแดงแดงฤทธิ์แกกำลังออกมาแถวบ้านนอก
อ่า
ลุงไปไหนเนาะจ่าเอ็มที่มาไม่ทัน
ไปธุระครับไปธุระ
ค่ะ เสร็จเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้น
ครับผม แจ้งแจ้งพิกัดไม่ได้
แจ้งพิกัดไม่ได้ เสร็จเมื่อไหร่มาเมื่อนั้น ไปแล้วนะคะทางโน้น โอเคเราก็รอค่ะแม่ รอลุงกลับมานะคะพี่ดาวทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
เออไปกินเข้าไปแล้ว
อืม
กินเข้าไปแล้ว
จ่าเอ็มพูดถึงจ่าเอ็มที่ใช้ใช้อะไรตัดต่อคลิปเนี่ยเนี่ย
ใส่อย่างนี้ ไม่งั้นมันไม่หาย
เอาเอา
เขาใช้เขาใช้
ถ้ามันไม่
แซนด์วิชแล้วนะคะ ป้าซอให้ยาไปแล้วเรียบร้อย
ต้องใส่น้องให้มันกินใส่
อืมกินข้าวได้นะคอลัมน์นะ
หมูให้มันกินแล้วมันไม่กิน
วานก็กินข้าวเยอะเด้พี่
อืมอืม
เมื่อตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ทำแบบนี้นะให้มันกิน
เขาคงจะรู้สึกตัวดีขึ้นเนาะ
อืม
เอากอลัมกินข้าวลูกกินข้าว
งั้นเขาก็จะไม่
มองมาทางนี้ลูกไม่มีใครมา
ป้าป้าโซต้องผัดข้าวให้มันกินผัดข้าวให้มันกินโดยเฉพาะของมันตัวเดียวเลยเพราะว่าอย่าป้าซออย่าให้มันกินกุ้งกินปลาหมึกนะแผลมันลาม
อืมกินข้าวลูกกินข้าว อืม
โอ้ยใครจะให้มันกินหรือว่าไปได้กันนะ
ไม่ไม่พูดถึงนะแบบพวกอะไรนะ
โอเคนะคะ เรามาช่วยกันดูแลกอลัมนะคะ ให้กอลัมได้วิ่งได้เดิน นะคะ อยู่กับนิกกี้นานๆอ่า
กันกับนิกกี้แต่แต่ก่อนก็ไม่ได้เป็นอะไรกันหรอกนะแต่มาอยู่นี่อยู่ไปอยู่มาก็เป็นเพื่อนกัน
ค่ะกอลัมก็คือ
โอ้กินเยอะนี่อืม
กอลัมก็คือเพื่อนของนิกกี้ตัวหนึ่งนะคะ ก่อนก่อนรอมากเลยนะคะ
นี่ไม่มีกลิ่นแล้ว
อืม
อืม
เนาะ
ไม่มีกลิ่น
ไม่ได้กินเนาะ
ธรรมธรรมดาน่ะมันเดินอยู่นู่นเรายังได้กลิ่นเลย
อืม
เอาไอ้ตัวนั้นไปนอนกลางทางเลยนะ
<laughs> ขาว
เอามาเนี่ยเมื่อกี้ให้กินหมูไป สามสี่ชิ้นแล้ว
อืม กอลั่มหายเด้อลูกเด้อ
เปรี้ยวเปรี้ยว เองนี่มันแสบจริงๆเลยอันช่างตามเห็นในก๋วยเตี๋ยวห้อยอันนี้มาแหละตกใจว่ามันติดอะไรมา
ตอนเย็นกินอีก <laughs> ที่ปิดปากจะเอาไปปิดให้กอลั่มปิด ปิดให้เปรี้ยวยังไม่อยู่เลย <laughs> ไม่ไม่ไม่เอามามุดแม่ทำไม เอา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 มามุดแม่แล้ว
จริงเลยเปรี้ยวอ่ะ
อะไรกอลั่มหันกอลั่มปิดแผลนะนี่
ผักของสัตว์อ่ะเขาไม่มียา
จะไปเมื่อไหร่นะมีรถนะ
กอลั่มมาคอปิดแผลนะเนี่ย
โอ้ รถเยอะไม่ไปหรอก
กอลั่ม กอลั่มขอบคุณคุณแม่ก่อนลูก
ไปละ รถก็อยู่ได้
ขอบคุณคุณแม่คุณแม่ก่อนเร็ว
เกรงใจเขา
ขอบคุณคุณแม่ทางช่องกกอกสเตชันก่อนลูกเร็วขอบคุณครับคุณแม่แม่ครับ กอลั่มขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอให้กอลั่มหายนะครับ
พลัมหายไวๆนะลูก
สงสารจังเลยนะคะวิ่งไม่หยุดเลยนะคะวิ่งกุ
ใช่ไหมเมื่อเช้าพี่
แมงไม่อยากให้แมงตอมแน่ๆเลยนะคะ
เมื่อเมื่อเช้าพี่ไลฟ์ไลฟ์สดน่ะแล้วนี้เสร็จ
อืม
อัน เน็ตมันหมด
อืม
พี่ก็เลยแบบรีบลง
ค่ะ
ไม่แมลงวันมันไม่ค่อยตอมแล้ว
เนาะ
ไม่ใช่มันคงจะได้กินยาแหละ
ให้พ่อฟื้นพ่นยาอีกยาหมดแล้วเหรอยาพ่น
พ่อฟื้น ยาพ่นมีหลอดเดียวพ่อฟื้นเก่งมากเลยพ่อฟื้น ขอบ
อ้าวกินอิ่มแล้วเหรอ
ขอบคุณคุณคุณไทยบ้านนอกเด้อไปซื้อยามาให้นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ตัวนี้ขอบคุณครับขอบคุณดิ
แล้วก็ขอบคุณพ่อฟื้นด้วยนะคะพ่อฟื้นเป็นสัตยสัต
เราซื้อยามาให้เราเห็นไหมล่ะโจดี้
มันนอนได้แล้วนี่ปะซอปกตินอนที่ไหนนี่ วิ่งอย่างเดียวเนาะ
ไทยบ้านนอกจะออกไปอีกหรือเปล่าน้องนาเอาตังค์ไว้กับแกเลยดิเผื่อแกไปก็
ค่ะ จ้าหนูเอาตังค์ไว้แล้วทางโน้น
อืมเผื่อแกซื้อเนาะเผื่อเห็นซื้อยาพ่นมาเลยสองหลอดสามหลอด
ซื้อมาให้อีก ค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระแสกระแสผมทำไมเนี่ยมันเปรี้ยว
เออทางโน้นทางโน้น
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนั่นน่ะ
ทางโน้นกระแส
ชอบมาแทรกคนชอบความ
แล้วก็ซื้อซื้อพวกยาโรยแผลน่ะซื้อมาไว้เลยไปเลี้ยง
เออนี่มากระแสอะไรผมเนี่ยฮะ
อ่ะแซะ
มากระแสอะไรเนี่ย
เรียกร้องความสนใจ
นะกระแสอะไรครับ
ขอความรัก
โอ้โอ้
ขอความรักครับขอความรัก
โอ้ กระแสอะไรครับกระแสอะไรลูก อื
<laughs> เคิมเลยเคิมเลยมัน
ม
ต้น ต้นมีตังค์ในแบงค์บ้างเปล่าเติมตังค์ให้พี่หน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
หนูนา ยังไม่เสร็จ
ค่ะหนูถ่ายคลิปอยู่
ไอ้เติมตังอะไรเอ่ย
อ่ะขอบคุณนะคะผมนมเปรี้ยวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาเดี๋ยวนะถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึงนะ
ผมนมเปรี้ยวมาให้กำลังใจพี่จูดี้ครับ เออ อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบที่นมเปรี้ยวนะคะมาให้กำลังใจพี่กอลัมนะคะพี่กอลัมทานข้าวแล้ว
ผม ไม่ ผมไม่มีผมไม่ได้สมัครไอ้นี่ไว้ผมเติมตังค์ได้เหรอ
ขอให้พี่กอลัมหายนะครับนมเปรี้ยวให้กำลังใจครับผม
ก็มีเงินในบัญชีมันก็ได้หมดแอป
ผมไม่ได้เปิดแอป
ขอบคุณนะคะอย่าลืมนะคะช่องกด
ใช่
ช่องกกอกสเตชันช่องนมเปรี้ยวนะคะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไม่ได้เปิดแอป
กอลัมหายเด้อลูกเด้อ
ดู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 